ก่อนที่จะเกิดไรเดอร์ขึ้นในโลกนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเรามีเรื่องของสาวยาคูมาก่อนที่คอยขับรถส่งของกันมานะครับ แต่เชื่อไหมว่าทุกวันนี้ทำไมโมเดลธุรกิจอย่างเนี้ยที่มันดูเก่าดูโบราณถึงยังอยู่ แล้วรู้ไหมว่าในรอบ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมายาคูขึ้นราคาไปแค่บาทเดียว แต่ทำกำไรไป สี่พัน ล้าน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าโดยที่จะให้เป็นเกร็ดเกี่ยวกับยาคูที่คุณอาจจะไม่รู้นะครับ ดอกเตอร์มิโนรุเนี่ยนะครับ เขาเอามาผลิตครั้งแรกเนี่ยในปี สองสี่เจ็ดแปด เขาเปิดบริษัทก่อนชื่อว่ายาคูฮอนชะนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าเคล็ดลับของการมีอายุยืนยาว คือการมีสุขภาพลำไส้ที่ดี จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตลาดอาหารเสริมในบ้านเราหรือแม้แต่หลายๆประเทศบนโลกเนี่ยมีการนิยม พรีไบโอติก โปรไบโอติก กันเยอะแยะเลย ก็คือบอกว่าถ้าลำไส้ดีสุขภาพจะดีไปด้วยนะครับ เราเลยเห็นอาหารเสริมเกี่ยวกับพรีโปรไบโอติกเนี่ยออกมาเต็มไปหมดนะ แต่พอมาฟังเรื่องนี้แล้วถึงรู้ว่าอ๋อ ยาคูเจอเรื่องนี้มาประมาณเกือบร้อยปีที่แล้ว ยาคูเนี่ยถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีการโฆษณาหรือการตลาดเท่าไหร่เลยนะครับ ถ้าหลายสิบปีก่อนนะยังเห็นนะที่จะมีเรื่องของยาคูมีโฆษณายาคูอะไรสนใจยาคูถามสาวยาคูสิคะใช่ไหมประโยคนี้จะติดหูมาก แต่ณปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกผมแทบไม่เห็นโฆษณายาคูเลย ไม่เห็นในสื่อใดๆเลย ทั้งทีวีหรือแม้แต่บนโซเชียลไม่เห็นหรือคนแชร์ไวรัลอะไรก็ไม่เห็นเหมือนมันเป็น product ที่ไม่มีใครพูดถึงแต่คนกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเหมือนเป็นอะไรที่ติดในชีวิตประจำวันติดในตู้เย็นที่ออฟฟิศต้องมีที่บ้านต้องมีสาวยาคูยังขับไปขับมาส่งของอยู่ตามปกติซึ่งอันเนี้ยมันคือกลยุทธ์ที่เรียกว่าไม่ต้องโฆษณาก็ขายได้แต่คำถามคือทำไมขายได้ล่ะปกติแล้วในการตลาดเนี่ยคนมักจะมองว่าเฮ้ยการตลาดต้องโฆษณาหนักๆต้องมีการโปรโมทหนักๆจริงๆแล้วการตลาดที่ดีเนี่ยคือการตลาดที่เริ่มต้นที่ตัวสินค้าสินค้าที่ดีที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้สินค้าพวกนี้ลูกค้าจะวิ่งมาซื้อลองคิดดูว่าเวลาที่เราปวดหัวเราไม่สบายมีไข้นะครับปวดหัวมากตอนนั้นเนี่ยถ้ามีคนเอาพารามายื่นให้เราที่นอนอยู่บนเตียงแผงละร้อยเราก็ซื้อนะครับซึ่งจริงแล้วพาราแผงหนึ่งห้าบาทสิบบาทแต่พอเราปวดหัวไงมันแก้ปัญหาให้อะไรก็ยอมจ่ายหมดเช่นเดียวกันถ้าคุณสร้างสินค้าที่มันแก้ปัญหาให้คนได้จุดนี้นะครับแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยถ้าเขารู้ว่ามันแก้ได้จริงเขาก็ซื้อและยอมจ่ายทันทีนะและยังไม่ต้องพูดถึงว่ายาคูเนี่ยเป็นสิ่งที่ราคาไม่แพงตอนนี้น่าอยู่ประมาณเก้าบาทมั้งนะครับแล้วก็แทบไม่ขึ้นราคาเลยสิบเอ็ดปีผ่านมาขึ้นราคาบาทเดียวนะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เอื้อมถึง affordable ราคาเอื้อมถึงยึดตลาดได้ไม่ยากและกลยุทธ์ที่สำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้การขายแบบถึงประตู door to door หรือการขายแบบ direct sale ด้วยสาวยาคูนั่นเองวิธีนี้เนี่ยถามว่ามีมีแบรนด์อื่นทำไหม มีเยอะนะครับ สินค้าอื่นก็มีในกลุ่มนมเปรี้ยวก็มีนะช่วงหนึ่งผมก็เห็นมีหลาย ๆ แบรนด์นมเปรี้ยวที่ใช้คนขาย direct sale เหมือนกัน แต่ถามว่ามีแบรนด์อื่นทำสำเร็จเหมือนยาคูไหมกลับไม่เห็นนะ หลาย ๆ แบรนด์ที่มาทำสุดท้ายก็เลิกไป เน้นไปขายตามพวกช่องทาง convenience store หรือขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตไปแบบนั้นมากกว่า และยาคูล่ะทำไมยาคูถึงยังยึดติดกับวิธีการขายแบบนี้ จริง ๆ แล้วเนี่ยสาวยาคูถ้าเราลองดูให้ดีเนี่ยเป็นเรื่องของการขายแบบด้วยความสัมพันธ์ไปด้วยนะ เวลาที่ยกตัวอย่างออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งเนี่ยจะล็อกไว้เลยว่าเฮ้ยป้า คุณสาวยาคูอย่าไปเรียกป้า คุณพี่สาวยาคูออฟฟิศเราขออาทิตย์ละกี่ขวดนะแล้วก็มีคนจองหมด ถ้ามีใครแอบหยิบเกินหรือมีใครที่ไม่ได้จองไว้มาหยิบนี่รู้เลยนะ เพราะทุกคนต้องกินเป็นประจำยาคูเป็นอะไรที่กินประจำแล้วสาวยาคูก็ส่งกับที่เดิมออฟฟิศเดิมมาเป็นปีหลาย ๆ ปีนะครับ มันเหมือนกับการที่มัดลูกค้าไว้เลย แทบจะไม่ต้องไปทำการตลาดเพิ่ม เพราะมีลูกค้าประจำในจำนวนมหาศาลนะครับ และด้วยเหตุนี้เลยทำให้สาวยาคูเนี่ยกลายเป็นเหมือนภาพจำเป็นเหมือนโลโก้ เป็นเหมือนการสื่อให้คนติดตาติดใจ โฆษณาให้วิ่งขายให้เชียร์ขายให้ อาทิตย์นี้ไม่เอาเหรอ เจ้านี้ทำไมอยู่สั่งน้อยลง เอ้ยช่วงนี้มีคิวว่างนะรับเพิ่มไหมนะครับ มันเลยทำให้เขาไม่จำเป็นจะต้องใช้การตลาดเสริมอะไรอื่นเลย ทีนี้มาถึงเกร็ดสนุกสนุกบ้าง มีสาวยาคูแล้วมีหนุ่มยาคูไหมคำตอบคือมีครับ อย่างเช่นที่ในญี่ปุ่นนะครับ เป็นนักเบสบอลอาชีพชาวญี่ปุ่นนะครับ มาขับรถขายยาคูนะครับ คือคุณคาซูฮิสะอิชิอินะครับ แต่ที่น่าสนใจคือของไทยครับ ก็คือคนที่เป็นผู้ตั้งบริษัทยาคูและนำยาคูเข้ามาขายนั่นเอง ซึ่งก็คือคุณประพันธ์เหตกูลครับ อันนี้นี่ผมไปเห็นบนเพจของเขาเนี่ยมีเล่าเรื่องสุขสนุกไว้ด้วยว่าตอนแรกที่แกมาขายเนี่ยตอนนั้นแกเอายาคูเนี่ยไปขายที่อุบล แล้วก็เจอคุณป้าเขวี้ยงขวดใส่บอกว่าเอาอะไรมาให้กินเปรี้ยวจัง จริงอันนี้เนี่ยผมว่าเป็น case study ที่น่าสนใจนะครับ คือยาคูไม่ได้หนทางราบเรียบมาตั้งแต่แรกนะเขาเป็นของใหม่เทคโนโลยีใหม่งานวิจัยใหม่อยู่ๆเอานมที่เปรี้ยวมาให้อ่ะในความเป็นจริงนมที่เปรี้ยวถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็คือบอกว่านมเสีย แล้วเป็นเหมือนน้ำหมักอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเฮ้ยกินได้เหรอมันคือของแปลกอ่ะเพราะฉะนั้นกว่าที่ยาคูจะ educate หรือให้ความเข้าใจกับผู้บริโภคลูกค้าได้ จนเป็นจุดที่เขาทุกคนรู้ว่าเฮ้ยนี่คือของดีนะ ลองคิดดูว่าช่วงนั้นน่ะมันน่าจะเป็นช่วงที่เขาฝ่าฟันอะไรมาบ้าง แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามสูงมาก การเอาของมาขายโดยที่คนไม่รู้ว่ามันคืออะไร แถมยังมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีด้วย นมเสีย นมเปรี้ยวอะนะครับนั้นจุดนี้คือจุดที่ยาคูผ่านมาได้ และเมื่อผ่านถึงจุดนี้เราคงเห็นแล้วว่ามันคุ้มค่ามหาศาล ปัจจุบันเนี่ยยาคูถูกจำหน่ายออกไปกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ ซึ่งแต่ละประเทศก็ใช้โมเดลสาวยาคูของตัวเองเช่นกัน ข้อมูลล่าสุดนะครับบอกว่า สาวยาคูเนี่ยมีมากกว่า แปดหมื่น คนนะส่วนในประเทศไทยเนี่ยมีสาวยาคูอยู่ประมาณ สี่พัน คนทั่วประเทศครับ พอผมเห็นภาพของสาวยาคูเนี่ยบางคนขี่จักรยานบางคนขี่มอเตอร์ไซค์ข้างหลังมีแท้งกันเก็บความเย็นหรือกล่องใส่ยาคูใหญ่ๆเนี่ยพอเห็นภาพนี้แล้วผมนึกถึงไรเดอร์ยุคนี้นะต้องบอกว่าเห็นภาพแล้วเหมือนกับว่ายาคูมาก่อนการนะครับคือสมัยนั้นก็คือเป็นคนที่วิ่งส่งของตามจุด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 นะครับหยิบเข้าไปเอาของเข้าไปส่งของเข้าไปเอาของเข้าไปส่งของคิดดูว่ามาก่อนตั้งหลายสิบปีนะครับจนปัจจุบันเราก็เห็นโมเดลของการที่มี Messenger มาก่อนและปัจจุบันก็เป็นไรเดอร์ใช่ไหมที่มีให้เห็นกันทั่วไปนั้นตอนนี้ของยาคูก็ถือว่าเป็นยุคบุกเบิกนะครับของการขับรถส่งของในรูปแบบที่ส่งถึงประตู door to door แล้วก็เป็นการส่งที่ลูกค้าสามารถเลือกได้อย่างสะดวกที่สุดและยาคูเอาเรื่องนี้มาตอบโจทย์ด้วยความ convenience ก่อนจะมาแข่งเรื่องราคายาคูเอาเรื่อง convenience มาสู้ก่อนอันนี้ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่มาก่อนการหลายเรื่องและหลายจุดปัจจุบันยาคูก็ไม่ได้ขายแค่กับสาวยาคูอย่างเดียวออนไลน์ก็สามารถสั่งได้แล้วเช่นกันนะครับนั้นการมาถึงของยุคดิจิตอลอ่ะถามว่ายาคูเขาถึงขนาดแบบยึดติดไหมว่าตัวเองจะต้องขายกับสาวยาคูอย่างเดียวไม่ยอมปรับตามยุคสมัยไม่ใช่นะครับเขาก็ปรับตามยุคสมัยแต่ตัวเขาเองก็ยังคงไม่ลืมแก่นของตัวเองที่ยึดไว้เป็นหลักอยู่เสมอคิดว่าน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วล่ะว่าทำไมยาคูแทบจะไม่ต้องทำการตลาดเลยถึงสามารถทำกำไรไปได้กว่า สี่พัน ล้านทั้งๆที่แทบไม่เคยขึ้นราคากับสินค้าตัวเดิมแพ็กเกจคล้ายๆเดิมรสชาติคล้ายๆเดิมมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับนั้นทั้งในเรื่องของการที่เขาเน้นที่ตัว Product ที่แก้ปัญหาให้คนได้เน้นที่งานวิจัยของเขาที่ทำมาตั้งแต่ร้อยปีที่แล้วเข้ามาขายของเราตั้งหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับเรื่องของการใช้ขายตรง Direct Sale ด้วยสาวยาคูที่เป็นทั้งไอคอนและเป็นทั้งเซลล์เป็นคนที่ช่วยโปรโมทแทนกลยุทธ์เหล่านี้ผมเชื่อว่าน่าจะสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับบางธุรกิจนะครับในบางสถานการณ์นะถ้าเกิดมีไอเดียมาแชร์กันนะครับว่าไปใช้อะไรได้บ้างหรือเคยเห็นแบรนด์ไหนใช้บ้างแล้วมัน work แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันกับในเนื้อหาถัดไปจะเอาเนื้อหาดีๆมีประโยชน์มาฝากกันอีกเยอะๆนะครับแล้วเจอกันครับ